สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ชัยนาทฮอร์นบิลทีวี
เฮ้ยปั่น Upload
ขอยืมไม่ได้เหรอ
ไปปั่น Upload อ่ะชัยนาทฮอร์นบิลทีวีต้องไม่มีจักรยาน
นิดนึง
วันนี้มี
มีจักรยาน
ก็เลย
เป็นปั่น Upload
โอเคกัน
พี่นัทมาด้วยพี่นัทสวัสดีครับ
พี่นัทมาด้วย
สวัสดีครับ
พี่นัท
พี่นัทชัยนาทฮอร์นบิลดิวชัยนาทฮอร์นบิล
พี่นัท
อ่า
คุณป๊อปชัยนาทฮอร์นบิลไปก็ให้ชัยนาทเหมือนกัน
ทุกคน
เออ
เดี๋ยวอย่างบางคนที่เพิ่งมาดูปั่น Upload งงสองคนนี้เขาจะเป็นโลโก้ของชัยนาทฮอร์นบิลซึ่งจะอยู่ในสนามเขาพลองสเตเดียม
ครับผม
จ้า
ทุกๆนัดที่เตะในบ้านเนี่ยสองคนนี้จะเป็นพิธีกรภาคสนามตลอดเวลา
อ้วนผอมจอมซ่า
<laughs> โดยเฉพาะวันนี้ครับท่านผู้ชมก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศเยี่ยมเลยทีเดียว
ไม่ร้อนไม่ร้อน
กัดฟันทำไม
ไม่
ไม่
กัดฟัน
ได้กัดมัน
ร้อน
ทำไม
ไม่ร้อนไม่ร้อน จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
อ่ะ
ครับผม
อยู่ที่ใจเราเราจะไปเมื่อไหร่ก็ได้
ถ้าเราบอกว่าวันนี้ไม่ร้อน
ก็มันก็ไม่ร้อน
แต่ถ้าวันนี้เราบอกว่า
ร้อน
ร้อนโอ้โหโคตรร้อนเลยแล้วแต่จะคิดวันนี้เป็นไงฮะคุณป๊อปมันยังไงครับวันนี้
นะครับ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา
อ่ะ
ก็คือชัยนาทเนี่ยจะมีกิจกรรมประจำปีครับคุณไป
เป็นทุกๆปีทุกๆวันอาสาฬหบูชา
ทุกอาสาฬหบูชาเนี่ย
อ๋อเสียงผิด
นี่แหละเขาจะไม่เอาก็ไอ้ตรงเสียงนี่แหละ
อ่ะทุกวันอาสาฬหบูชามีอะไรครับ
จะมีวันการแข่งเรือประเพณีของชัยนาทเป็นการแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทาน
ว้าว
แต่ว่าวันนี้เป็นวันรอบคัดเลือก วันพรุ่งนี้วันเข้าพรรษาเนี่ย จะเป็นวันรอบชิงชนะเลิศที่นี่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ถ้าเป็นฟุตบอลพี่นัท
อ่ะ
อันเนี้ยคือการแข่งขันระดับไหนดิวิชั่นพรีเมียร์ลีกหรือยังไง
เป็นลีกถือว่าเป็นลีกสูงสุดเลยนะ
มัน ลี
เป็นลีกเป็นเพราะว่าแข่ง
เป็นพรีเมียร์ลีกเลยนะ
ก็คือ
เรือเนี่ยในประเทศมีไม่กี่จังหวัด
อ่ะ
พอดีชัยนาทเนี่ยมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแหล่งเขาเรียกว่าหล่อเลี้ยงชาวชัยนาทมาตลอด
ล้อมรอบ
ล้อมรอบก็เลยทำให้ว่าการแข่งเรือเนี่ยนิมิตหมายเกิดขึ้น
ถ้าอย่างนั้นนะฮะถ้าใครที่ดูเรือไม่เป็นเนี่ยผมก็ไม่เคยดูเรือเหมือนกัน
ครับผม
ผมชอบอย่างเดียวเลยคือคนพากย์แต่ว่าเดี๋ยวเราเปรียบเทียบง่ายๆคือการแข่งขันเรือครั้งนี้เนี่ยของจังหวัดชัยนาทเนี่ยเทียบกับฟุตบอลก็คือเป็นแบบระดับไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
อ่ะ
หรือลีกสูงสุดของการแข่งเรือ
ใช่
ถ้าไทยพรีเมียร์ลีกคือลีกสูงสุดของการแข่งฟุตบอล
ครับผมเดี๋ยวนี้เรามาตามกันว่าไปดูแข่งเรือไปดูอาหารการกินที่มันเกิดขึ้นไปดูชาวบ้านไปดูวิถีชีวิตของคนที่เขามาดูเรือเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงบ้าง นะ
โอเคจากจุดนี้ไปนะครับใช้เส้นทางเนี่ยหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทเดินทางไป
โอเคนะ
เลาะริมน้ำไปตลอดเลยจนถึงวัดตากประมาณไม่เกิน8กิโลเมตร
ยาว ครับผม ไม่เกิน
ไม่เกิน8กิโลเมตรสบายๆเพราะฉะนั้นพวกเราพร้อมไหมครับ
สบาย
พี่นัทพร้อมไหม
พร้อมครับ
งั้นเดี๋ยวเราเดินทางครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดตากกับเส้นทางโดยโกโปรครับ ไป ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะฮะผมมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้คือวัดพญาตากครับ ซึ่งโหบรรยากาศรอบข้างเนี่ยสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะไฮไลท์ของที่นี่คือการพากย์นั่นเองนะครับ และที่ผมมาจอดจักรยานนะครับ แก๊งผมมาจอดเนี่ยคือของคสชนั่นเองครับคือความสุขให้ประชาชนมีบริการยิงปืนฟรีด้วย แล้วก็ใครอยากรูปกับถ่ายรูปกับทหารเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปกินข้าวกลางวัน เดี๋ยวผมไปลองความสามารถในการยิงปืนหน่อยว่าแม่นไม่แม่นไป
เอาเลยเว้ยแนวแววแห่งเมืองพิจิตรเขาคุยไปคุยมาก็บอกว่าหนีแล้วจะหนีได้ตลอดปลอดภัยเลยในนามว่าเธอหูทองเนื้อจากนครปฐมไม่ธรรมดาเขาเป็นแมวเก้าชีวิตเคยตายแล้วแต่ก็เคยเกิดมาใหม่ตอนนี้เกิดมาใหม่ เที่ยวนี้จะอยู่ได้จะอยู่หรือจะไป ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะไปเทพหงทองจะทำได้เลยเที่ยวนี้เจอกับเรือเทพโรสีประแสเจ็บสระบุรีบอกว่าต่างคนต่างต่างคนต่างต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนนี่แต่เที่ยวนี้มองด้วยสายตาเทพโรสีจะเบามือแล้วในเมื่อเทพหงทองจะไม่ทันก็แก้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 แล้วก็เทพจะแซงแซงเทพหงโรสีแซงเอาละครับพี่ต้องเรียกว่าที่คนใจขนาดนี้เลยนะว่าเทพจอโรสีประสาแบบเทพผมใจไม่ใจเทพหงทองก็ไม่ยังยอมไม่ท้อไม่แท้ไปแล้วไปหรือไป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 เสียไปที่เอาละไว้เอาละว่าเทพนรสิงห์ประสาทแบบสบายสบายไม่ต้องใจไม่ใจเทพหงทองก็ไม่ยังยอมไม่ท้อไม่ท้อ 100 เมตรสุดท้ายแต่ว่าเทพหงทองพยายามจะถอนออกก็พยายามจะขึ้นแต่ว่าในน้ำว่าน้องสิงห์แปดพยายามจะตีแล้วจ้ะแต่แล้วน้องสิงห์แปดก็ตัดสั้นหนีน้องสิงห์แปดหนีน้องสิงห์หนีน้องสิงห์หนีน้องสิงห์หนีแล้วก็ปล่อยหัวเรือเข้าเฮ้ย
แล้วตอนนี้ก็ แวะมาซื้อครับอเมริกาโน่
โอ้ ไม่มี
ไม่มีอเมริกาโน่พี่นัท
อเมริกาโน่
โอเลี้ยงแล้วนี่แหละ
บรรยากาศก็สบายๆครับเพราะว่า ชิลๆเหมือนชาวบ้านเนี่ย มันเป็นวัฒนธรรมที่เขาทำกันมาเรื่อยๆแล้วก็ มันปลูกฝังแล้วมันไม่อยากให้หายไปผมว่าบางคนมาเพราะความสุขครับคุณไบร์ทพี่นัทบางคนมาเพราะว่าเขาสุขเขาสนุกจริงๆแล้วก็
ใช่ใช่ เมื่อ กี้ฟังคนพากย์เขาบอกว่าสนามเนี้ยเป็นสนามเดียวในประเทศไทยนะ
ที่
ที่มีทั้งหมดอ่ะการแข่งขัน2รายการพร้อมกัน
วัน สองวัน
ก็คือ 2วัน2 สนาม
สองวันสองสนาม
สนามหนึ่งคือตรงนี้
ครับอีกสนาม
สนามอีกสนามหนึ่งคือที่เราไปเปิดเทปเมื่อเช้า
คือบรรยากาศมันหาดูยากกว่าบางคนจะได้มาเนี่ยมันต้องเดินทางมาไกลแต่พวกเราเนี่ยโชคดีที่เราอยู่ที่นี่
ปล่อยไว้ ใช่ใช่
และทุกปีของวันอาสาฬหะและวันเข้าพรรษาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
เป็นประเพณีไปแล้วเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดชัยนาทหรือ
ครับ
อยู่ไกลแต่ว่าอยากมาเนี่ยก็มาได้
ก็มาแล้ว
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้เราก็มีอีกโครงการหนึ่งโครงการปั่นจักรยานเปิดเมือง
มาหน่อยเดียว อะไร
เดี๋ยวพี่ปั่นเปิดเมืองเทศบาล
ปั่นเปิดเมืองของเทศบาลเมืองชัยนาท
วันไหนวันไหน
เดี๋ยวพวกที่3 สิงหา
3 สิงหาอีกเดือนเดียวเองนี่
เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปปั่นป่วนเมืองกับเขาด้วย
ไปปั่น อย่างวันนี้ไฮไลท์ที่ผมชอบเลยครับพี่นัทพี่ป๊อปครับก็คือคนพากย์เนี่ย
คือ อ่ะ
มีทั้งหมด 5-6 คน
ครับ
แล้วที่สำคัญคือดนตรีไทยที่เล่นเนี่ยเล่นสดด้วย
นี่
สนุกมากทั้งการพากย์ทั้งการเล่นดนตรีสดมันเป็นอะไรที่อารมณ์คนที่ดูมันก็สนุกไปด้วยแล้วแถม
คือ
เรือพายแบบเห็นครบทั้งสนาม แม่น้ำเจ้าพระยาของเรานี่จริงๆแล้วการพายเรือแบบนี้มีหลายจังหวัดที่เขาทำกันมา
ใช่ใช่ใช่
จังหวัดอื่นก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปแต่ที่นี่เนี่ยเสน่ห์ของเราที่เราภูมิใจคือมันคือบ้านเกิดของเรานั่นเองนะฮะ
จ่ายตังค์ก่อน
ครับ
เอาเลยเอาเลยเอาน้ำเลยงั้นเอางี้ฮะเดี๋ยวเราแก๊งปั่น Upload ของเราเนี่ยแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราพักผ่อน
ก็ บรรยากาศที่เห็นมาก็ส่งท้ายด้วย
เดี๋ยวสิ ตังค์ไม่พอ
เดี๋ยวค่อยให้เขาก็ได้แป๊บเดียว
ไม่ได้
มาปิดเทปก่อนแล้วกัน
มีก่อน
โอเควันนี้พวกเราทั้งหมดทั้งแก๊งเนี่ย
ครับ
ปั่น Upload ก็ได้นำเสนอมุมมองแปลกๆของการแข่งขันประเพณีเรือยาวจังหวัดชัยนาท
ครับ
แล้วก็ได้เห็นว่ามันมีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเรานะครับก็เชิญทุกคน มาเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้แบบพวกเรานะครับวันนี้ปั่น Upload น้องตาไปแล้ว
ไปก่อน
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่
เจอกันใหม่โอกาสหน้าว่ามีโครงการอะไรนะฮะแต่เราจะไปด้วยจักรยานเท่านั้น
เท่านั้นนะครับไปแล้วครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ